สวัสดีครับ วันนี้พวกผมริยูกิในเกม Sword Art Online Memory Defect นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันอีกแล้วนะครับผม โอเคก็เราจะมาสุ่มตู้ครบรอบ 4 ปีนะครับ ก็จะเป็นตู้นี้เลยนะครับผม นี่นะตู้นี้เลยนะ นี่ตู้นี้เลย เราจะสุ่มนะครับ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มเนี่ยเราก็ไปสุ่มตู้ฟรีก่อนนะครับผม ตู้ฟรีนะครับ มีอยู่กี่ตู้วะ เดี๋ยวดูก่อน ตู้ฟรีมีกี่ตู้วะ 1 ตู้ 2 ตู้ 3 ตู้ 4 ตู้ 5 ตู้ โอเค ตู้สุ่มเพชรมีอยู่ 5 ตู้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มนะ แล้วก็ตู้อาวุธก็ 1 ตู้นะครับ 2 ตู้ 3 ตู้ 4 ตู้ 4 ตู้ ตู้อาวุธนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มตู้ตัวละครก่อนนะครับ ตู้นี้นะครับก็จะการันตีตัวละครครบรอบ 3 ปีนะครับ นี่ครับตู้นี้เลยนะ แล้วก็นี่ก็จะการันตีอาวุธนะครับ โอเค เรามาสุ่มกันดีกว่า ไป โอเค ได้ 6 ดาวแน่นอนนะครับ ดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ โอเค เราได้ยูกินะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มอาวุธกันนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ โอเค นี่ก็เป็นตู้อาวุธแล้วนะ สุ่มไปครับผม ตู้นี้นะครับ มันก็ยังไงเดียมันจะได้การันตี 4 ดาวแน่นอนนะ แม่งกูนึกว่าล็อกแล้วนะ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่ โอเค เราสุ่มตู้กันเลย ตู้นี้ตู้ฟรีนะครับ ได้เกลือครับเรียบร้อย ไป skip เลย เกลือ โอเค ต่อไป สุ่มตู้ครบรอบ 4 ปีนะครับ ตู้ฟรี สุ่มไป 1 step นะครับผม ได้เกลืออีกแล้วครับผม เราก็ skip สิครับ รออะไรล่ะ skip แล้ว เกลืออีกแล้วครับผม ตู้ฟรีไม่มีคำว่าโชคดีนะครับ ไปเลย 4 ดาว แน่นอน ไป skip 4 ดาว บอกแล้วไง โอ้โห ต่อไปก็เป็นตัวอาวุธ 0 เพชรนะครับ ไป สคริปต์ได้ ธนู4ดาวธาตุไฟนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ ตู้อาวุธฟรีอีกแล้วนะผมครบรอบ4ปี ไป โอเค อันนี้ก็เกลือตามระเบียบนะครับ ต่อไปเราก็ ตู้ตัวละครฟรีอีกแล้ว ตัวนี้ก็จะสุ่มได้แค่ตัวเดียวนะ ก็เกลือ อีกแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสุ่มตู้เสียเพชรกันนะครับผม ตู้แรกเดี๋ยว เราจะสุ่ม การันตีก่อนนะครับ ไปเลยครับผม ดาวอย่างนี้ มีลุ้นนะครับ ไปตัวที่1กิบาโอครับผม2ดาว3ตัวที่3มาเลย ไม่กูลุ้นว่าจะมีคิริโตะหรือเปล่าเนี่ย เพราะผมก็อยากได้คิริโตะนะกับ ID นี้นะผมคาดหวังอยู่นิดหน่อยนะครับ ไป ซิลิก้า3ดาวมาอีกแล้ว ไอที่ไม่พูดชื่อเพราะว่า จำไม่ได้ครับผมแล้วก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะ ต่อไปก็ ฟิเลียนะ ซิลิก้า3ดาว2ดาวมา
3色上。
มาแล้ว6ดาว อันน่ะ UGO ไอชิบหาย โอ้โห ID หลักกูก็ได้ UGO ID นี้กูก็ได้ UGO เจริญเถอะไอ้เหี้ย ไปต่อไปเราสุ่มตู้ฟรีอีกแล้วนะผมเป็นตู้หีบนะ ไป คูณ4ได้5ดาวอ่ะ ไม่ธรรมดา สคริปต์เลย ได้อาสุนะน้ำนะครับ อ้าวยังมีตู้ฟรีอีกเหรอโอเค สุ่มเลย คูณ1อย่าไปคิดมากเลยนะ ได้สไน2ดาวโง่ๆนะโอเค ต่อไปเราก็จะสุ่มตู้125เม็ดนะครับโอเคแล้วเรามาสุ่มกันเลย เกลือเรียบร้อย โอเค เกลือตามระเบียบ โอเคเราก็ ถือว่าได้6ดาวแล้วตัวหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้เราก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายครับผม